ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ
รอรออยู่รอ
ทำความยายแม
เยี่ยมญาติ
่
อยู่ที่ไหนบ้านค้อบ่บ้านค้อโพนสวรรค์
ได้ คนในบ้านอยู่บ่ในความใด
บ้านโคกเจ๊
มากินหมูกระทะ
ทำเองก็ค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำน้ำน้ำมันจะรั่วปกป้อง
มาไกลค่ะ ญาติพี่น้องกันเองนี่ไงเจ๊ใหญ่ใจดี
อัน
สองคน
เจ๊ใหญ่ใจดี
ได้ผู้เดียวสิ
มีสร้างเอาพวกเมื่อนให้
เอาคือเอา
กินดิบก็ได้ได
แก่แท้
สิ
กา
กินดิบก็ได้อัน
แกอบตอบตลงกาคนกา
กระเจ้าว่าหะนะ
ครับ
ชงเบอร์แล้วมันเนาะกามันก็มั่วมันก็แล้วมัน
โอ้ยยายมุดเราทำ
หันหันเอ้ยบอกอย่าไปเว้าเรื่องการเมืองหันออกคือหัน
ยายใส่เลยลูก
บัตรหนึ่งอีกกลางวัดสามนะปันเนาะ
อืม
อันนี้ก็ได้
ปานนั้นใน
เอออย่าการ
ในเฟซบุ๊กบอก
ออกสื่อได้ประตู
คุณบอกไอ้ตัวในเฟซบุ๊กนะ
เขากำลังไล่สดค่ะ
เออคอยถ่ายคลิป
เพิ่นเว้า ลงลงสามคนเพิ่นเว้าค่ะ
ก่อนเลย
กาซี
เรากามืดคูเบอร์เพิ่นเว้าครับบ่กามืด
หาม
พอแล้วลูกพี่
คูโบเขาสิเสียใจเพิ่นนะ
พอแล้วเขาบอก
พอแล้ว
ในเฟซบุ๊กนะ
จะให้ใส่กระทะเขาไม่บอกเจ้ายายอันนี้ เขาบอกจะเอาคืนใส่กระทะลูกพี่
ลบใหม่ลบใหม่แล้วมันไปเข่าขอความมาแล้ว
แล้วก็ดูเอาใส่
เอาเว้าตลกในอันนั้นในเฟซบุ๊ก
ปกป้องมีแตงโม
มาหาไผละแบ่งก่อน
นำปกป้องมีแตงโมนำ
อืม
มาหาไผจะ
ไอ้ให้ยายองคีบใส่ให้
เดี๋ยวแล้วให้ประตูเอาใส่
มันสิทำเอง
ทำเองลูกใครก็ไม่รู้
เอาประตู
เขา
ทำ
เอาใส่
อันเขาอันนั้นนั่นน่ะนะ
เอง
ประตูเอาใส่ให้ดู
แตงโมยายอง
อะไรจ๊ะ
โอ้ยแตงโมให้เพิ่นมาละก่อนลูก
ไหนแตงโมอยู่ไหน
แตงโมปลอมให้ยายตู่เอาลงก่อน
แตงโม
แตงโมนี่มันทำจากอะไร
แป้ง
เดี๋ยวน้องสีจุ่ม
มันจะแป้งหมดเลยอันนั้น
อ๋อ
อันนั้นคือในเคนเชื่อนะเดีย
แกออกซาเสือนะอีแม่เลย
ใส่เลยเด้อ
หยุดหยุด โอ้
ไปเลย
โอ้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 อีพ่อรองเท้าก็บ่ถอด
ยองครบสิหมอยองครบสิหมอ
อืมอืม
โน
ไปเลยเจ้าลุกไป
เอื้อยเฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดให้เอามาสิคีบให้นี่
โอ้ ป้อง
เอาให้เอื้อยน้องวันนี้เอาให้น้องเออ
อย่าฟ้าวเฮ็ดไปนั่งกับ
ไปเจ้าไปพุทธ
สีนั่งเป็นประธานได้บ่โต๊ะนี้
ยาย
นั่งนี่แหละลูกนั่งนี่แหละ
ได้ได้
บ่แม่นขาหักเด้
โอ้ยมันบ่หัก
มันก็อยากขี้พอมัน
มาจะเอาให้นี่ไปพี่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 
ใส่ใส่ซางใส่หอยแครงจะอยู่
มาอยู่นครพนมน้ำหนักขึ้นตั้งหา
พี่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
สี่โล
ให้มันคีบเลย
เอาแบ่งกันน้องแบ่งกัน
ฮะเด
นะเดียมันคีบเลย
น้องนะ
ประตูอันนี้
ตอนนี้กำลังวุ่นวายมากค่ะเสือหิว
ฮอดบ้านแล้วบ่ เอออันนี้ก็ฮอดบ้านคอแล้ว
แทนเสื้อแทนเสื้อห้ามขึ้นนี่นะเดีย
บ้านมาส่งแต่ยอง
เพื่ออันนั้นแล้วเหรือมึงนะเสื้อนะ
มา ฮาดิ
เอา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 มึงเอา
ปกป้อง
อันนั้น
ให้เอื้อยเฮ็ดลูกให้เอื้อยเฮ็ด
ยายมุด เออฮอดแล้วนี่ฮอดแล้วนี่กำลังกินเนื้อย่าง
ของพี่ป้องกันเดียวเอื้อยเอาให้
เอื้อยเป็นคนเลือกเลย
พี่หมีด้วย พี่หมีด้วย
โอ้ย
โมเมนต์ของเจ้าของเลย ของเอื้อย
รักกันรักกันลูก
ไปมาส่งยายตู้ยายมุด
เดี๋ยวยายเอาให้เดี๋ยวยายเอาให้พี่นาเดียทำให้
ป้าหมีสายอง
เอื้อยสีเฮ็ดให้
เฮ็ด
กินหมูทะน้องแตน
เอาใส่ถ้วยให้เด้อไปอย่าไปให้เอื้อยเอาใส่ถ้วยให้ประมาณจังเอาลูก
กระทะ
มาทำมานั่งท่า
เจ๊ใหญ่ พี่เกดสีมาด้วย และคุณป้าผู้ใจดี
พอแล้วบ่ต้องหาตั้ง
อย่าพึ่ง
พวง
พ่อ
ว้ามันว่า
เดี๋ยวรอมา
กูเราบ่เลี้ยงเนาะเออมันว่า
ไป
ก็มาเลยว่าว่าเนี่ย
แทนขึ้นมาแล้วแม่
มาแล้วนาง
ขึ้นมาแล้วเนี่ยประตูบ่
สลองทรงผมใหม่เด้อ
ลงก่อนลูกลงก่อนน้ำร้อนมันจะรั่ว
อาเพชรข่าวทั้งหลายมาหามามานั่งใส่ในพดสู
พูดว่าข้าวนะพูดว่าห้าม
หอยแครง
ประตู
ลงก่อน
แน่
ประธานใหญ่นางอยู่ตรงนี้
ราคาเพิ่นเพิ่นคุ้มจะไปกินก้อยชิ้นน้ำเพิ่นอยู่เลย
เออไปมันว่าว่าไปหาเพิ่น
อามาพี่มึงหาม
ทำอะไรปกป้องไม่ต้องท
หมูทะหมูทะ
เข้ามาเพชรเข้ามาพี่ลูก
ยายมีเอาออกมันนั่งบ่ได้นี่
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องทำยายบอกน่ะ
เอาออกไปทางไหน
เอาออกจากนี่แล้วมันนั่งบ่พร้อม
เข้าใจไหม
เอาไปทางไหนเดี๋ยวก่อน
กัน บอกว่าพอแหละ
มาพี่เลยมาพี่
ข้าง
โหโห
เกียนี่
ข้างมือข้างข้าง
อีกมาอีกก่อนลุกซะก่อนเขาไล่
เออมาทางนี้
มาพวงเลยจ้ะ
<laughs> อาหารยู
ออกหามทุกไปสัก
ยูยูยู
ถูกไหม
เออ
เออ
เอามานี่
เออ
นาเดียกินใส่เลยยายเลยลูก
เออนั่งได้บัดนี้ บัดนี้แหละจะไปเป็นประธานถ่ายคลิปอยู่พี่
ไอ้ไอ้
เออน้ำเราสวย
ปกป้องก็นั่งเปไม่ได้แหละ
พวงมาเลย
ปกป้องมาเที่ยวที่ไหนวันนี้ตอบยายสิ
อย่าเพิ่งท
ฮะ
ไม่สน
เอาใส่หอยแครงนี่
เบิ่งยายจะใส่ให้มายายใส่ให้
มันสิสนในเจ้าบอก
ใส่หอยแครง
มามา
มันกำลังวุ่นวายสะพายผง
ำก็
เออเดี๋ยวยายใส่ให้มา
เอาเอาตอบยายก่อนสิ
มันเฮ็ดใส่ พอพวงเขาคีบเลยลวกใส่
นี่ดิเพจก็ได้
ยายมีถามนะยีไหมบ้านคอบอกยาย
ให้เราขึ้นมานี่แน่แล้วกัน
ขึ้นมาแล้วแม่นี่นั่งใกล้ยายนี่เปล่า
มีเร็ว โอ้ บอกยายมีเลยบ้านคอ
มากินหมูทะไกลมากเลยปกป้องวันเนี้ย
มามาเก็บอีกแล้วติดน้ำพวงค่ะมัน
อันนี้มันยัง
กับน้องนา
นั่นอยู่ลูก
เข้า
เดีย
เดี๋ยวค่อยกินอามีก็บอกพ่อกับพ่อพ่อฝันได้เดี๋ยวนี้
มากันเออ บ้านเขาหันเฮาเขาหันผู้ชายเขาหัน
ถึงมาหานี่ นี่เราตายปะบ่เห็นหน้าแล้วนี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่สิทำให้นี่
เข้ามายายหมี
หัวอะไรกันไร
หนูถ่ายคลิปก่อน
ลวกเออ
เอา
เฮ็ด
ลวก
คนกินเมื่อ
ให้
กินรถ
ใส่ถ้วย
ไหร่วะ
เฮ็ดให้บ่พวงนะครับ
กำลังยะ
ลงไปก่อนสอง
อย่าเป้า
ได้บ่มัก
มือ
เห็นบ่นี่
กินเลยบ่แม่
ไปได้ไหม
ทำให้อยู่เห็นไหม
เจ้าภาพก็เข้าไปแล้วไหมขอให้เจ้าภาพจงเจร
อะไรไป
ิญ
เราทำให้อยู่เห็นไหมรอก่อน
นั่งรอเป็นทางยากขนาด
รอก่อนลูกรอก่อนเดี๋ยวยายทำให้นี่
สวยเล่าอยู่วัดยังบ่คักอยู่เดี๋ยวนี้
นี่
อืม
ดีมัน
เล่า
งัวเรางาม
สิแล้วเลยแม่
ซะนั้นเล่ายังบ่คักอยู่เลย
เนาะงัวเราค่ะ
นั่งลง
เอ้ยเปลี่ยนเสียง
กินเหล้ามา
อยากบ่ซื้อมากินได้ไหม
ซื้อซื้อมันคัก
มาแล้วมันกิน
แตงโมให้
รถนะพวง
หลาย
น้อง
บัด
มัน
หน่อยอัน
เฮาเลี้ยงมันก็คักเนาะ
มันเท่าไรขวด
หนึ่ง
อ่ะสุกแล้วเหรอ
แล้วมัน
มันลด
มารถ
มันสุกเลยใช่ไหม
โอซุกเอามาให้มันรถแม่
อันนั้นแหละบัดนี้มัน
มันสุกแล้วมัน
ซ่อนวะงัว
ซื้อมาจาก
นิ่ม
งาม
จักโตงัวเจ้า
กระตับป้าเลย
เฮ้ยแล้วนะ
อาพวง
บ่กินบ่อยแล้ว
ที่เป็นสาม
จักโต
แล้ว ที่จะเพิ่นได้กินผู้เดียว
ฮะ
งัว
แล้ว
สองตัว
สองก็ออกสิออกอีกก็เป็นสาม
ขอถ้วยหน่อย
เออ
งัวลาวบักคัก
กำลังสิได้ลูกบ่งัวงัวแม่บ่
ยายโต๊ะไม่ใช่อันนี้
แม่
บักงามงามเป็นตะเลี้ยงงัวเราค่ะบ่เป็นสิเหี่ยวจะมี
อืม
เขากินบ่นอกมา
งัวยายมี
คนคุณเนาะ
บ่ คันบ่กินแล้วไว้คายข่อย
มันงามอลาดอยู่
ซื้อ
โทรบอกข่อยเลยข่อยสิมาเอา
ซื้อไปทื่อตาอยู่ประจำตาก็มาขนาด
บ่
อย่างนัวมัวฮะ
เออคันบ่กินแล้วไว้คายข่อยบอกเพิ่นนะ
เรียกหดมือ
เลียฮอด <laughs> เลียฮอดบ่วงพุ่นบ่
แสดงว่าถ้วยถ้วยล่างไงเนาะ
ฮะนางเลียฮอดบ่วงบ่
เอากิน
อืม
จิ้มแบบนี้มายายทำให้ไหม เอาอันเท่งแน่นี่เลยป่ะครับ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปเด้อทางคุณเด้อ
นั่งนะซอดดากซะสียิงแขวจักกึกซะ
นาเดียขยับไปให้ยายหน่อยมันเลยลูก
คนในตลาดว่าลืมว่าแต่ จำไม่ได้ว่าฉันเปลี่ยนทรงผมใหม่
เนี่ย
แสดงว่าลูกค้าประจำเขาเนี่ยเนาะ
เราพอจือบ่
หลานเราขาย
พี่น้องเพิ่น
โอ้
พักอยู่ค่ะ
จำคุณป้าไม่ได้ค่ะว่าบ่ เปลี่ยนทรงผมใหม่เด้อจ้ะ
เอามาไปทางคุณ
เอ้ยเอาผัวอยู่กันคนนึง
แบ่งไปให้
เอากินกิน
เพชร
สองคนอยู่ตาย
จานไปทางใดสิแบ่งพักไปให้เนี่ย
พี่เดกระตาพี่เด
เอาถ้วยไม่ได้นะ
เอาใช่ดีกันได้
เออเออเออคือข้างหลัง
บอกเอาเอาไปให้ยายแงะแม่
เอาให้
อันนั้นคัด
ได้มือสิคนเลย
เพชรเอา
เออเออ
ถ้วยฮะ
เออจานเอาพักนี่
เอาจับไปพัก
เอาประตูน้ำจิ้มเจ้าอันนี้
ส้มขนาด
นี่นะ ส้ม โอ้คนกินบ่ได้กินว่า
น้ำจิ้มค่ะเบาะประตู
น้ำจิ้มส้ม
ส้ม
เออเขาเฮ็ดส้มคักบ่ไอ้ตัว
เขาใส่ไอ้นี่
เราพวงมาละแม่
เขาใส่น้ำ
นี่
เอาคนค่อยผสมเดียวเลย
น้ำ แต่ยังไปซื้ออีกบ่ประตู
นั้นแล้วค่อยมากิน
จะให้ประเภทย่างให้
โอ้แล้วไป
ค่อยตักใส่เดี๋ยว
เออ
เออ
จุ่มเอา
ค่อยกินผู้
เอาเอา
เพชรเอ้ยเอ้ยจุ่มเอา
เดียวเลย
จุ่มให้พ่อได้ไหมครับ
บัวหลายบัวหลายเราไม่ได้มักกินหลายตัว
จุ่มๆแล้วแต่งใส่ถ้วยให้เราเลย
เอาเข้ามายังมี
เออ ปกป้องกินอะไรลูกกินหอยแครงเหรอ
เอาพวกปลาพวกนั้นลงให้แล้วค่ะ
กินน้ำ
มันมาบ่ค่อยกินนะไปมัน
กินหอยแครงเหรอปกป้องปะยองอัน
น้ำจิ้มมันบอกคือบ้านเฮา
ไม่แหลมบอกคือไม่อันนี้
มาทองน้องเฮ็ดเอา
แซ่บอยู่มาเป็นรสเปรี้ยว
ไม่ตะเกียบ
เฮาอีกอัน
เอาน้ำจิ้ม
ให้เพิ่นนะ
ฮะ
เอาเลย
ตะเกียบพ่อเดียวอยู่เพชร
อ๋อของเอเล่อยู่นี่ดิ
โอ้ย
บ่เออ
เอาเอาให้ตั้งหลาย
บ่พ่อมือหานิ้วก็เอาดอกนา
เพชรเพชรเพชรสวยนะพ่อ
บ่มันยังหลายอยู่ไอ้บอลซื้อมาไว้เป็นห่อใหญ่ๆ
สำบายเนาะอยู่นี่เนาะ
ถอยออกมาลูกเดี๋ยว
สบาย
ของพี่นาเดียอ่ะเออกินเมื่ออันหนึ่งค่ะ
สะออนเฮือนลาวคัก
มักเลยจ้ะ
มักแบบนี้แหละ
เพิ่นแซ่บแน่นอยอง
ฟองสิปิ้งเองเห็ดเ
ได้ จะได้จะได้ได้เฮ็ด
ไหว
อง
เอาแหละ
เบิ่งเอาดีนเพิ่นเนี่ย
เป็นสร้างเนาะออกแบบได้
แค่นั้นก็ได้อยู่ไข่อ่ะ
กินแบบนี้
ออกแบบได้
อืม
เฮ็ดเองเนาะเพิ่นเป็นช่างเนาะ
เออบ่ได้ต้องเสียค่าสร้าง
ฮะ ปั้นยับเข้ามาแล้วเอายับไปพุ่นนะแม่
มีห้องใต้ดินเก็บของพร้อมเด้
ถ้าเสียค่าสร้างก็พอแห้งพอแห้งเลยเนาะ
กินรถต้องไปห่วงเรา
ถ้าสร้างจะหลายหลายแสนนะไม่น้อยนะ
เพชรก็มาอยู่พี่แหละ
อืม
เรียนจบก่อน
อันเดียวสีนี่
เรียนจบ แต่ว่ามันบ้านเฮามันใกล้เนาะบ้านนามันใกล้
เดียวกัน
ไปโดนกิน
อันโรงโรงโรงเรียน
ขวดอะไรมันสิเขาแถมฮะ
หน่อยอ่ะ
อือฮึ
กี่พักอยู่เฮ้ย
เพิ่นเว้าเพียงเนาะ
เด้ไม่บ่เสียวเข่าฮะ
ระยองกินหอย
สงสัยโซ่
เอามาอย่างอันนี้คือเราไม่ถือกันนี่
แย่บ่ได้
เอาออกไปได้ไหมเสื้อนะเอาออกไปก่อนนะ
เอาออกเลย
มายายเอาให้กินนะ เอาอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆ
เข้ามาเลยค่ะ
เอาปลานะ
อ้
โอ้ยบ่ต้องห่วงล่ำหนาไป
ประเทศปลาเพราะ
เอาลง
โลด
ผักบุ้ง
จุ่มไปเลยนะครับ
ทำเป็นอะไรอิ่มบ่มึงหะคือทำซาซื่อ
ำลายฮะแหละเจ้าใส่ลาย
น้ำ
ๆบ่
เอาใส่จนเมื่อเลยนะสาม
หลาย
ให้ลูกหลานอิ่มซะก่อนแล้วเฮาจังซอยนี่หลัง
จะใส่เป็นสองเทื่อ
ตักออกมา
เทื่อแรกก็
โบตักอะไรกระยามัน
เทื่อแรกกัน
ใส่แล้วบัดเท้าตักออกแล้วมันกันนั่นนะ
จุ่มแล้วก็ตักออกเนาะ
อืม
อืมอืมพอดีเหมาะนะครับอันนี้ครับ
ใส่อีกผักบุ้งค่ะ
แต่ว่าบ่กินข้าวเลยนึ่งมานึ่งมันซื้อข้าวเขาเนาะ
เออนึ่งไว้ยังละมืออยาก
หนึ่งข้าวสองติ๊บพี่น้องสิมาหา <laughs> บ่บ่กินข้าวซ้ำ
อืม
อ่านทายออกมาให้เพียงประเดี๋ยวนี้ว่าน่าอยากกินหอย
กินคือเก่าหั่นล่ะ
ได้รู้ไหมมาขึ้นเลยได้ฮะ
โอ้มันก็อยากขึ้นมา
ไปลอยลงเลย
เอามาไหม
มีจักโต
มันก็อยากมันก็ได้
เศรษฐีบ้านค้อล่ะบัดนี้
อืม
ป้ามันข่อยตาผักบุ้งอันนี้ก็โพดดอกสิก็
จักร้อยหลังคาเฮือนอะพวง
อันนี้ป้าเจ้าหันนี้
เห็นว่า
จักเท่าไหร่พันไปแล้ว
เด็ดเอาซะหันสิ
ปูน
สี่หมู่บ้านเลยสะ
เด็ดเอาตามได้
สี่หมู่บ้าน มันบ้านตำบลบ่
เสียดายไหมเนาะ
มือบิดเอา
ก็ตำบลนะเนาะ
จริง
ตำบลบ้านค้อแหละ
เออลวก
กับอันบ้านห้วยสะเล่าอันใดใหญ่กว่ากัน
บ้านมาบ่อยบ่บ้าน
แหน่นำบ่ได้ย้ายเลย
ถามมันหันติ
ฮะ
บ่ได้ย้ายอันนี้มันสี่หมู่บ้าน
มันมามันสิมาเวหาข่อยเลย
พันกว่าหลังคาแล้ว
แล้วมันก็มาชาร์จแบตไว้แล้วก็
เฉพาะหมู่นี้
สี่หมู่บ้าน
ไปเลย
ก็สั่น
เลือกเลือกอบตเมื่อกี้นี่ก็
ไปกินข้าวก็
บอกมานะเจ้าบอกเอาคอยมา
คักปันหยังเลยเนาะ
ตำบลนี้มียี่สิบหมู่บ้านไดตำบลนครฮอดบ้าน
โอ้ยเอาข่อยมามากับลานกันสิไปอยู่
นิ้วหน้าเต้าแม่นหมดเลย
บอกเอาสยองมาลิ้นน้ำแน่
ตำบลบ้านค้อนี่นะ
บ้านให้แม่นหมด
ยี่สิบหมู่บ้านสิบหรือยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบหมู่บ้านตำบลบ้านค้อ
ยี่สิบหมู่บ้านในตำบลนี้
บ้านเฮายังสิบเอ็ดหมู่บ้านเนาะ
ลายกว่าตำบลเฮานี่นะลาย
สมัยหน้าลงอบตเด้อ
บ้านใหญ่ขนาด
แล้วเขาก็บ่ให้เฮ็ด
การการเมือง
บ่มักเบาะการเมือง
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนั่นดีแล้วดิ
โอ้ยบ่มัก
อืมอยู่ซื่อๆแบบนี้แหละดี
บ่มักลิ้นงาน
เงินเงินเงินแสนอย่าไปถิ่มมาแหมมันสิบินบ่หาม
คนธรรมดาแหละครับ
อืม
โอ้ปฏิว่าบ่เงิน
บ่สิ
ลองกินน้ำ
แสน
สิ
นะ
หืม
มันสิบินเงินล้านบ่
เออเงินล้านมันสิบินจังหน่อยเราสิแตกเลือดออก
เจ้าการเอ้ยน้ำอยากกินน้ำนะ
อืมอะไร
น้ำเพิ่นบ่ได้เอามาบ่
น้ำไม่แน่เงยแงบเอ้ยอยู่
เออ
มากิน
ทางอาหารโอ้ย
ตักให้เพิ่นแหน่จักแก้วแหน่
ลานก็ได้
กินน้ำ
สั่งกินเนาะ
โอ้นั่นลาน
สั่งรถเดียวนี่แหละ
จักหน่อยจักหลายเลยนายกหันยืนกับบ่อยู่
ของคุณเล่นเนี่ย
เอามาให้เพิ่นเลยแก้วหนึ่งครับมื้อนี้
ของคุณเยอะ
เออเอา
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอาได้ไหมยอง
คุณชายครับ
เออเพิ่นเพิ่น
จะครับได้หาลาน
จักความ
เออเพิ่นทูครับเอาได้อ
เออจักความขนาด
ทุกครับนะลูก ดีแล้วแบบบ่ทุจ้า
แล้วแต่สิเว้ายัง
ครับ
เออ
สับสนในชีวิตอยู่ตอนนี้
สวัสดีจ้า
มายายถือให้
อยากจะเป็นผู้หญิงอยากจะเป็นผู้ชาย
เออลวกอะไรเอา
ป้านมันเข้าพี่หา
ที่เจ๊เข้ามานำ
ยื้อเอาอย่าง
ก็มีก็เข้ามาแล้วไหมเฮ็ดแต่นำไว้
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะมันได้สิบนาที
ตาถ่าย
ที่ว่าเอานี่ออกมันจะเข้าได้
ก่อน
ว่าให้
สิ
มายายใส่ให้ยายใส่ให้
คลิปก่อน
อืม
โอ้ย
แบ่งใส่จานตัวนี้นี่
เออ
เออมา
มันยังบดอันนั้นน่ะประตู
มึง มึงต้องมาไกลอันนี้
ขอตอนเดียวยิ่งกิน
จะคีบเอาง่ายเนาะ
เอาหน้ายายเกียงดูดูเด้อ
เมิดเงินสิเมิดเลยเด้อ
ป้า
ยาเพิ่นยาน้อยๆดอก
ฮอต ฮอตมาถอดรองเท้าเนี่ยญาติใครก็ไม่รู้นี่
เออ
หอนมันเห็นหนัง
ถอดมาเฮ็ดเด้อ
ตอนนั้นก็ได้มังนั่งลิ้นอยู่เพื่อน
มันหนาว อาจารย์มาจากอันเนี่ย
เข้ามาพูดมาแล้วเจ้า
เคยนั่งอยู่นอกเดี๋ยวก็นั่ง
เฮ็ดเฮ็ดยื้ออาจารย์เนี่ย
นั่งเล่นก็คัก
จุ่ม
เอาบ่วงมา
ตอนแรก
ลงหลายๆ
จากอันเนี่ย
ฮะ
สีจุ่มลงน้ำหมอน้ำมันนะคะมันจะง่าย
บอก ยามแรงก็คัก
โอ้ย
เออ
ยายเจียงก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วแม่จะจบคลิปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยายเอาให้
สวัสดีค่ะทางนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายรับนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ขอให้ร่ำรวย
อืม
มาบ้านญาติบ้านค้อ
ก็คือเห็นถุงแล้วอืม
เอาน้ำใส่เพชรนี้
ให้มันเย็นก่อนลูกให้มันเย็นก่อน
เบาแล้วเปิดแล้วก็อยู่นะ
เอาอันน้ำจิ้มใส่น้ำจังหน่อยให้
ค่อยกิน
กินซะก่อนหิว
คน เขาค่ะ
เย็นแล้ว